โอ้ยพ่อเงี้ย
ของโปรด
นิ้ว
ของโปรดไปกันมาก
ไปขับเอาไปขับ
อ๋อนี่
มากกินพี่น้อง
การให้กินมันจะเป็นส้มนี่นะ
แกงเห็ดแกงหน่อไม้ ไปนั่งข้างคุณดีกว่า
โซเดอร์เอ้ยว่ามือมันว่าง
เพราะว่าดีแท้
โอ้ไปแล้วพอแล้วขอเขา
ขอรับขอข่าว ขอเนี่ย
ล่าสุดไปล่ำคอเขา
โอ้ยแล้วนอนแล้วก็ได้เขา
เอาดอกแค่เอาไปแลกกับเขามา
ซุปเปอร์มันมีต้มอึ่งว่ะมันเนี่ย คือผมมีต้มอึ่ง
มีต้มไก่ได้มั้นี่
พ่อโจ
ในรถมันรถอีก
พ่อกินข้าว พ่อ ไปกินข้าว
ไม่เห็นพ่อกินข้าว
กินน้ำเนี้ย3-4
ครับผม
ขอต้องหา
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ลูกมาชวนพ่อกินข้าวพี่น้อง
เอาเมื่อพ่อไปกินเขา
มีหมกปลาซิว
น้อยลำบักใหญ่ ไปคนเดียวกับผู้สาว
มีแผนเขาลอง ยางหัวหลอกมาใกล้ๆมา
กำลังดีลูกเนี่ยเห็นไหม
จังใดเมื่อกี้สิไม่ได้ซื้อพ่อไม่อีหลีบอก
ได้เดี๋ยวจัด
มันเหลือจักคูบ่เกิด
เดี๋ยวจัดการให้
มันเหลือคู่กันจักกิงบ่เกิด
ป๊าบเกือบกระจก
ล่างมือกับสีแดงกับสีขาว
ว่ามันเป็นสไตล์ดิ
บ่หลายคิดว่ามันบ่เหลือจักคู่แบบว่าเป็นคู่นะบ่เหลือจักคู่ เกิบ
อันนี้ของพ่อพี่200 FC ไม่ไหนนี่หลาย200
ได้ยินไหมครับ
แตกต่างกัน
พอดีกำลัง
แต
แตกต่างแท้
ไปเลยพ่อจะได้
แตกต่าง
แต่เพื่อนให้โอนไม่พ่อจะมี
พ่อก็รู้ไม่พอ
จะไม่จะฟังอีกไหม
เดี๋ยวค่อยรอชม
มีผู้หนึ่งโทรหาพ่อหมู่บ้านนี่ละ เออ โทรมาพ่อเพิ่นว่า เดี๋ยวผมสิโอนแล้วผมโทรมาบอก ทองคาถาองค์หญิง เพิ่นไปขายยังวะ คือผมไปประมูลงาน ไปประมูลงานบัดนี้เขาเลยแย่งงานไป เพิ่นว่าแต่ว่าบัดนี้ว่าผมได้งานเขาขึ้นมาแล้ว ผมเลยสิโอนให้เพิ่น10,000
ป้า
โอนแล้วเพิ่นโทรมาบอก ครับยังเดี๋ยวเพิ่นโอนเพิ่นโทรมาบอกโทรมาว่านนี่ละ
พี่น้องค่ะ
แค่ไม่ได้ก็ว่าพ่อให้แค่200
พ่อฮักนั่น
เอาพ่อใช่ไหมที่กินของเรานั่งลง
พ่อเคยกินแล้ว
พ่อเคยกินแล้ว
เรารอสดต้มไก่อ่ะมาเดียวบ่เลยอีก
นี่บ่
ต้มไก่4ตัวเราพ่อยี่ตาซื้อไก่มาเนี่ย
นะ
แต่ว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่มหมดแล้วเบิ่งซุ
ไม่ได้กินง่ายได้อ่ะมาเดียวเห็น
หมดแล้ว
บอแล้ว
ก็เลยต้นบ่
ตี 2พุ่นแล้ว
นี่แหละ
ตี 2
นี่
ต้มตอนนี้ได้กินตี 2ที่พ่อ
พอกินแล้วพอ
พี่น้องค่ะ
จอดกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินอยากกินบกม่วงแบบสมๆนี่
ไอ้
เดี๋ยวให้บางง้อไปเอาอยู่นี่วะ
ไปส่งผมพี่ให้เรา ตอนประเดี๋ยวไอ้สมัคร
เดี๋ยวจัดให้
พอเฮา
จัดเจียวให้
พี่น้องค่ะ
นี่เกลือพริกผง
กินสมดีดี
ได้แล้วได้แล้ว
บาดบักยมมาทองเลยเด้อห่อเด้อ
แมนแมนเราหัวใจแล้ว
ไปแล้ววันนี้
แม่กินได้บ่ดมก่อนเด้อแม่
นะครับ
ไล่สดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไปพ่อลูกบุญนะครับ
ให้ปลาวันเช็คให้
เอามาดิ
999 บาท
โอเคได้อยู่
วันแล้ว
คิวซี่ระดับโลกงานไหมนี่
กระบวนการเช็คสินค้า
ระดับโลกงานหมดเด้
เพราะว่าอีพีที่เลี้ยวเดี๋ยวพี่น้องม้วนไร
มาค่ะพี่น้องกินเขาวน้ำนี่ล่ะมากินแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ
จะโอนให้แม่หน่อยมาลายน้อง
เอามอนแม่บ้านเนี่ย
หาเจอ
เราเรื่องโอน
พ่อเขาต้องให้แม่เบิ่งแซ่บก่อน
เฮ้ยธนดลนะ ไม่หน่อย
นะ
รับธนดลหน่อย
ป้าด
นี่
เฮงๆปังๆอยู่
จังไหนพ่อไหนก็เอาดึงเอาสมุด <laughs> สมุดเพิ่นแม่เฮาพี่น้อง
เอาไว้เฮ็ดมือวันที่30
ใช่
ใช่
แต่ว่ายอดนี่นะให้
เก่งขนาด
ไข่มดแดง
ป้าด
สมมติเป็นแน่
ยอด
พี่น้องเอ้ยเนี่ยยื่นหนึ่งยื่นหนึ่ง
อันนี้ยอด
เด้อแม่
คือ21,100 บาท
แล้วช่องยืนหนึ่ง ฟินแลนด์รายงานตัวครับช่องยืนหนึ่งคนมา
พอรอกินข้าวได้
ไม่หน่อยคือจ่องเขาใช่
คงนัด
แม่นของคงนัดเด้อ
เดี๋ยวค่ะพี่น้องบรรยากาศ
พ่อฮักน่านบอก
ตะกี้มากผมมันยาวกว่านี้
พ่อฮักน่าน
แต่แดนยิงเลยนะตัด น่าจะสวยคือพี่เอกสีแน่เลย
แนวกินพี่น้องค่ะ
แม่รักเขาเลยไม่ใช่แม่เนี่ย
อันแม่เห็นกินดูแม่นปลากระป๋องสามแม่ขั้ว
ขอเป็นเงินสดได้พอละ
ปุ้ยค่ะ
แม่บอกว่าแม่ไม่เสียภาษี
อุ้ยเซ็นเซอร์ไม่บอกไม่บอกเกือบปลากระป๋องเข้า
แกงเส้นปลากระป๋อง
ปกติก็คือกินได้ทุกแบรนด์ค่ะ แต่ว่าถ้าแบรนด์ไหนมาสปอนเซอร์ปุ๊บจะกินแค่แบรนด์นั้นแบรนด์เดียว
โอเคค่ะ รู้เรื่องนะคะปลากระป๋อง มักแต่ว่าเปิดฝาแล้วเลียพร้อมนี่ไหม
มีอีกแบรนด์หนึงอยู่นะที่ชอบอ่ะ
ปาดพร้อมเด้อ ปาดปากพร้อมเด้อ
มีอีกแบรนด์หนึ่งนะที่ชอบอ่ะ
อะไร
ปลาเหมือนกัน
ยายกินข้าวจ้า ยายจ้าคุยกันจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดเลย
ย่ากินข้าวยัง
เอาเลยจ้ายังไม่กินเลยนั่นน่ะ หมกปลาซิววะน่ะ
นี่หมกปลาซิวบ่
เออเอา
มีปากกาไอ้แบบ
ตำบักหุ่งค่ะก็เลยตำบักหุ่งเลยปะ นี่ว่าตำบักหุ่งเนี่ย
มีเจลจ้ะ
เอาเลยจ้าคุณย่าไม่ถูกอารมณ์เท่าไหร่หรอกแกงหวายกินว่าเป็นไม่คม เออ กินว่าเป็น
นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ะ โอ้โห ไอ้น้องกินข้าวกัน
พออีพอฮักสอนไปว่าจะทายน้องนะ
แมนรบกวนน้อง เดี๋ยวพ่อกันใส่แล้วสิหายพวกหนู ถ้ามาทายพ่อค่ะได้
ทายพ่อบัดนี้
เมื่อกี้นะเจ๊
ป้ากับย่อม
โอ้อัน หน้ากากมันรูด ใส่หน้ากาก
บ่ท่านล่ะ
ไอ้ที่เห็น
เบียดมันดังกว่าทุกดอกแต่ว่าตู้มันเจ็บ
เมื่อกี้ว่าท่านไอ้ลากันว่าท่านลงโอ้มันเอาเจียวพกผ้ามาพ
ไปตำอันมักย่อมให้พ่อโจครับ
ป้าด พ่อเขาจะไหนมากินสมดีแต่พ่อ ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
เอาสากมาผม